สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2569 นะครับ วันนี้พบกันวันที่ 3 มกราคมนะครับ 3 มกราคม 2569 นะครับ กับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็หลังจากปีใหม่เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะปีใหม่ก็ ประกอบตู้ลำโพงนะครับ หลายท่านก็มารับตู้ลำโพงในราคาเบาๆ นะจริงๆก็อยากจะขายเป็นลำโพงสเปคสูงๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะราคามันก็จะแรงนะครับ ราคาก็จะแรงทีนี้ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะถามหาแบบสเปคสูงๆเนาะถามหาแต่สเปคเริ่มต้นนะครับ สเปคเริ่มต้นที่แบบเน้นราคาเบาๆไว้นะครับ ก็เลย หาแต่ราคาที่มันแบบถูกสุดแต่ว่ามันคุ้มสุดนะครับ มาขายนะครับ ก็ประกอบตู้ลำโพงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นตู้ลำโพงซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะวันนี้ก็มาขายเป็นมาพาชมเป็น power amp เหมือนเดิมนะครับ พาเข้าสู่โหมด ปกตินะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหาเนาะ power amp สวยๆนะครับ วันนี้มี NPE C2200 นะครับ ยกออกมาให้ชมนะ NPE C2200 ยกออกมาให้ชมวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็หลายท่านก็คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ หลายท่านรู้จัก หลายท่านยังไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้เป็น power amp Class AB นะครับ Class AB จากค่ายดังเลยนะครับ ค่าย NPE เลยนะครับ สภาพเครื่องนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ยังดีอยู่นะ สมบูรณ์ใช้งานปกตินะครับ เป็น power amp Class AB ด้านในจะเป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลง4คอลูกใหญ่นะครับ ตัวนี้ไฟสูงนะ ไฟ 75 เลยนะครับ เป็น Class AB ที่ไฟสูงมากนะครับ พัดลม 2 ตัวนะครับ ตัวใหญ่เป่าไปด้านหลัง ซิงค์อลูมิเนียมนะครับ NPE เขาจะใส่แบบหนาหนาตึ๊บเลยนะครับ ซิงค์ NPE ครับ ซิงค์ระบายความร้อนของ NPE นะครับ จะหนามากนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็ใช้เป็นเบอร์ 5200 1943 นะครับ ส่วนนะครับท่านไหนที่จะถามว่าเดิมไม่เดิมนะครับ ดูเอาเลยนะครับนี่นะครับดูเอาเลย นะครับ ตอบยากนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนมาเนี่ย นะครับ แกะออกปุ๊บเอาตัวแบบเนี้ยเหมือนเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนเข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็ดูยากนะครับ จะมาถามผมว่าเดิมไม่เดิมนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเขาเปลี่ยนมาผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิม มันก็ดูไม่ออกนะครับ นะ ผมก็เลย ชอบตอบว่า ไม่รู้นะครับ ก็คือให้ดูเอา แต่เวลาผมขายผมเปิดฝา แล้วก็พาดูแบบเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยพาดูแบบนี้เลยนะครับ เดิมไม่เดิมก็ดูเอาเลยนะครับ ท่านไหนดูเป็นนะ สำหรับผมมองว่ามันดูยากมากนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นพวกตัวพวกนี้นะครับ พวกนี้นะครับมันจะชอบพังเนาะ ถ้าเสียก็จะเสียตัวพวกนี้นะครับถ้าเปลี่ยนมาก็มันก็ดูไม่ออกเลยนะครับ ถ้าช่างฝีมือนะ ถ้าช่างฝีมือเปลี่ยนมาปุ๊บมันก็ดูไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเดิมไม่เดิมผมตอบยากนะครับก็ดูเอาแบบนี้ผมก็เปิดให้ฝาให้ดูแบบนี้นะครับไม่มีหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับก็ขายไปนะครับเปิดให้ดูนะครับก็ถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายรูปด้วย นะครับ ในรูปถ่ายรูปอาจจะ กล้องผมอาจจะสวยเนาะในรูปเนาะ <laughs> แต่ว่าก็มีเป็นวิดีโอนะครับก็มาติดตามเอาทางวิดีโอก็แล้วกัน นะครับนี่นะครับ คาปานะครับสุขภาพดีทุกตัวนะยังไม่หลังยังไม่ตุง นะครับถึงคาปาจะหลังตุงแต่มันก็ใช้ได้อีกยาวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คาปายังไม่ตุงนะครับยังดีๆอยู่ ด้านหลังนะครับสภาพด้านหลังก็ตามนี้นะครับ ขั้วดำแดงอยู่ครบนะครับมีขั้วดำแดงให้ใช้ speakon นะครับ speakon เขาจะมี3ช่องนะครับมี3ช่องให้ใช้บนกับล่างนะครับ Channel A Channel B นะตรงกลางเนี่ยใช้ในงานโหมด bridge ถ้าเราเปลี่ยนสวิตช์โหมดตัวเนี้ยมาที่โหมด bridge เนี่ยที่เขาครอบ ทึบไปเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเลื่อนสวิตช์ มาบนนะครับใช้โหมด bridge ถึงจะได้ใช้ตัวนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้โหมด bridge ก็ใช้ บนกับล่างนะครับ speakon นะ ช่องต่อสัญญาณ Input ก็แบบนี้นะครับ AR นะครับสวิตช์ก็อยู่ที่โหมดสตูดิโอนะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ 0.7 นะครับข้างหลังก็เป็น High Pass Filter ก็ไม่ได้ใช้นะครับ off ไว้แล้วก็เป็นสวิตช์เก่า ตามนี้นะครับข้างในก็เรียบร้อยดี สภาพก็ถือว่าดูดีอยู่นะครับเรื่องการใช้งานก็ใช้งานได้ปกติดีผมเช็คแล้วนะครับตัวนี้เล่น 18 นิ้วข้างละ2ละ3ได้ 12 นิ้วก็เช่นกันนะครับ12 นิ้ว 15 นิ้วก็ข้างละ2ละ3ก็เล่นได้เช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนนะครับก็คือท่านไหนโอนผมส่งให้ฟรีเลยถ้าเก็บปลายทางก็ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะครับสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อด้านล่างนะครับเบอร์โทรด้านล่าง 0821232278 โทรเข้ามาสายตรงหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับได้หมดเลย นะอ่ะทีนี้ก็มาลองเสียงกันดูครับ เปิดสวิตช์นะ เปิดสวิตช์ก็จะขึ้นไฟแดงนะครับไฟ protection ตรงนี้นะครับไฟ แดงนะครับไฟแดงหายไปก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรง volume ก็จะมีไฟสีน้ำเงินแวบๆออกมาตามช่องนะครับ นี่นะครับพัดลมก็หมุนปกติดี พัดลมก็หมุนทั้งสองนะครับ เสียงเข้าเสียงออกปกติเปิดปิดไม่มีตุ๊บตับ volume ไม่มีคอกแคกนะครับเครื่องนี้ นะครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวมาลองเสียงกันดู Channel A ก็จะขับกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับให้ชมวันนี้นะ Channel B ผมก็จะเอาขับเป็นกลางไอ้ sub bass 18 นิ้ว 2 ใบมาฟังเสียงกันดูครับ โอเคครับผ่านไปสำหรับการทดสอบเสียงนะครับก็เสียงดีนะครับตามสไตล์ของ NPE เนาะตัวนี้ Class AB นะครับเสียงก็จะออกแนวกว้างๆหน่อยนะครับ Class AB นะครับออกแนวกว้างๆออก ถ้าเป็นเสียงกลางเขาก็จะกังวานนะครับหนากังวานนะครับเป็นเสียงกว้างๆนะครับสำหรับ สไตล์ของ Class AB เนาะ แล้วก็ถ้าเป็น sub bass ก็จะเป็นลูกแบบใหญ่ๆนะครับลึกๆนะท่านไหนสนใจ นะครับ NPE C 2002 สภาพก็ถือว่าแจ่มอยู่นะสภาพก็ถือว่ายังดูดีอยู่ นะครับสนใจก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาได้นะครับ 8,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนนะฮะ ถ้าเก็บปลายทางถึงจะมีค่าบริการเพิ่มร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโอนะตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 082-123-2278 โทรเข้ามาสายตรงหรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Power Amp NPE C 2002 นะปิดสวิตช์ให้ดู นะครับ ครับเปิดปิดไม่มีตุ๊บตับนะครับตามนี้เลยนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ